ตามรายงานล่าสุดราคาของ Bitcoin ได้ทะลุเส้นค่าเฉลี่ย MA 50 วันก่อนการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งเสี่ยงที่จะร่วงลงสู่ระดับ 26,000 ดอลลาร์ เฟดคาดว่าจะทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 25 basis point และตลาดต่างเฝ้ารอ ว่าประธานเฟดโจโรมพาวเวลนั้นจะประกาศตัวเลขตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์หรือไม่ ท่ามกลางวิกฤตธนาคารและวิกฤตเพดานหนี้ที่เสี่ยงต่อหายนะทางเศรษฐกิจ ราคาของอีเทเรียมและอังคอยจะร่วงลงตามกันหรือไม่ ซึ่งนำไปสู่การปรับฐานของตลาด crypto โดยรวมท่ามกลางการตัดสินใจ เรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนื่องจากหนี้ยังไม่ได้รับการสนับสนุนจากวาฬเนื่องจากพวกมันยังคงขายอย่างต่อเนื่อง ตามที่เว็บไซต์ข่าวสาร crypto ชื่อดังอย่าง CoinGlass ได้รายงานก่อนหน้านี้ตลาดยังคงอยู่ภายใต้แรงกดดันด้านการเทขายและความผันผวน เป็นระยะเวลาหลายวันตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนไปจนถึงการตัดสินใจในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ในวันที่ 3 พฤษภาคมที่กำลังจะมาถึง ในกรอบเวลารายวันราคาของ Bitcoin ได้พุ่งทะลุเหนือเส้น MA 50 วัน ที่สำคัญอยู่ที่ 28,200 US ดอลลาร์หลังจากที่ไม่สามารถยืนเหนือเส้น MA 20 วันที่ 29,000 US ดอลลาร์ได้ ราคาของ Bitcoin ยังคงลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 24 ชั่วโมงที่ 27,680 หลังจากการทะลุในระดับสำคัญณขณะนี้ราคาการซื้อขายของ Bitcoin นั้นอยู่ที่ราวๆ 28,011 ดอลลาร์และลดลงอีก 2% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของ Bitcoin ยังคงแสดงถึงความอ่อนแอในกรอบเวลา 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง โดย RSI เคลื่อนไหวใกล้กับภูมิภาคของการเทขายมากจนเกินไป ในฝั่งของตัว Bollinger Band และตัวบ่งชี้ทางเทคนิคอื่นๆ ก็ได้วาดภาพของตลาดหมีก่อนเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เช่นกัน ผู้ค้าต้องดูระดับการสนับสนุนสำคัญที่ 27,200 US ดอลลาร์ หากราคาของ Bitcoin ได้พุ่งทะลุเหนือระดับนี้ ราคาของ Bitcoin นั้นอาจจะลดลงเหลือแค่เพียง 26,000 ดอลลาร์เพื่อทำการปรับฐานของตลาด และยิ่งไปกว่านั้นนักวิเคราะห์ยังตั้งข้อสังเกตว่าจำนวนธุรกรรมของ Bitcoin โดยวาฬที่มีมูลค่าตั้งแต่ 1 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปได้ลดลงตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม โดยมีแนวโน้มอย่างมีนัยสำคัญ และปัจจัยหลายประการสำหรับราคาของ Bitcoin เช่นกิจกรรมการซื้อขายที่ลดลงของผู้ค้ารายใหญ่ หรือการแลกเปลี่ยนของอารมณ์ตลาดที่เป็นไปได้ ปริมาณการซื้อขายของ Bitcoin ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องจากดัชนีดอลลาร์สหรัฐ DXY ที่เพิ่มขึ้นเหนือ 102 จากข้อมูลที่แข็งแกร่งของสหรัฐ และการคาดการณ์การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 25 basis point โดยเฟดของสหรัฐตามข้อมูลของ CME ความน่าจะเป็นของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 25 basis point ได้เพิ่มขึ้นเกือบ 95% ท่ามกลางการซื้อกิจการของ First Republic Bank โดย JP Morgan เมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นความล้มเหลวของธนาคารที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ณ ขณะที่อัตราผลตอบแทนของธนบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีของสหรัฐ เพิ่มขึ้นสู่ระดับ 3.55% ท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น และความหวาดกลัวที่เกี่ยวข้องกับความวุ่นวายในภาคธนาคาร